แน่ฟังฟ้าลั่นแน่ฟังฟ้าลั่น ได้ยินไหม ได้ยินไหมเสียงฝนตกดังปอกแปะเสียงฝนตกดังปอกแปะ เราเปียกปอนเราเปียกปอน
สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะก็มาพบกันในหน่วยเรื่องฝนอีกใช่ไหมคะครูเมย์
ๆใช่ค่ะ
ปรากฏการณ์ธรรมชาติคืออะไรคะครูเมย์
ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติเมื่อฝนตกค่ะ
แล้วก่อนที่ฝนจะตกเด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
มีท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วก็ลมพัดแรงค่ะ
โอ้โหมีเสียงอะไรอีกคะครูเมย์
เสียงฟ้าร้องฟ้าแลบแล้วก็ฟ้าผ่าค่ะ
โอ้โหน่ากลัวจังเลยค่ะครูเมย์คะเด็กๆออกไปวิ่งข้างนอกได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะถ้าเด็กๆออกไปวิ่งข้างนอกนะคะจะทำให้เด็กๆเกิดอันตรายได้ค่ะ
แล้วเมื่อฝนหยุดตกล่ะคะครูเมย์จะเกิดอะไรขึ้นคะ
เมื่อฝนหยุดตกนะคะก็จะเกิดสายรุ้งนั่นเองค่ะ
โอ้มีสายรุ้งด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้มีรุ้งมีกี่สีคะครูเมย์
รุ้งมี7สีค่ะเด็ก
โอ้7สีเลยนะคะเด็กๆมีสีอะไรบ้างคะ
ๆมีสีม่วงสีฟ้า สีน้ำเงินสีเขียวสีเหลือง สีแสดแล้วก็สีแดงค่ะ
โอ้โหมีทั้งหมด7สีเลยเด็กๆจำได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จากปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะเด็กๆก็ได้รู้แล้วใช่ไหมคะก่อนที่ฝนจะตกเป็นยังไงคะเด็กๆช่วยตอบคุณครูหน่อยค่ะ ท้องฟ้ามืดครึ้มใช่ไหมคะแล้วก็มีลมพัดเย็นมากนะคะแล้วมีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า และหลังจากที่ฝนตกแล้วนะคะก็จะมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นคืออะไรนะคะ รุ้งกินน้ำใช่ไหมคะต่อไปคุณครูก็จะมีใบงานนะคะให้เด็กๆได้ทำด้วยนะคะ
ใบงานนะคะที่คุณครูให้เด็กๆทำนะคะคุณครูจะให้เด็กๆนะคะระบายสีภาพรุ้งกินน้ำนะคะเด็กๆก็ระบายสีจากข้างล่างเลยนะคะ มีสี ม่วง สีฟ้า น้ำเงิน สีเขียวสีเหลือง สีแสดหรือว่าสีส้มนั่นเองค่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือสีแดงนั่นเองค่ะ
เด็กๆทำใบงานกันเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะทางกลุ่มไลน์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ